การทดลองวิชาวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน เรื่องผ้าทนไฟ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวจุฑามณีวุฒิรวัฒน์ สอง นางสาวเนธิสดา นานิติธาดา และ สาม นางสาวกมลวรรณ ชาติสุขสิริเดช สาขาวิชาออกแบบภายใน ภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยี คณะศิลปกรรมศาสตร์ วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เหรียญสลึง หรือเหรียญห้าสิบสตางค์ หรือเหรียญอื่นๆ ใช้เหรียญทองแดงดีที่สุด สอง เศษผ้าฝ้ายหรือเศษผ้าสำลี สาม ธูปหนึ่งดอกและไม้ขีดไฟ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ หนึ่ง จุดธูป จุดธูป ให้ติดไฟ แล้วนำมาจี้ผ้าแล้วนำมาจี้ผ้า อันนี้เป็นผ้าธรรมดานะคะ ยังไม่เอ่อหุ้มเหรียญห้าสิบสตางค์ จี้ไป สังเกตได้ว่าผ้าจะเป็นรู เห็นไหมคะ สำหรับอีก อีกการทดลองหนึ่งเราก็จะนำเหรียญห้าสิบสตางค์มาวางมาหุ้มกับผ้านะคะ หุ้มไว้ และหลังจากนั้นเราก็จุดธูปให้พอติดไฟนะคะ แล้วลองจี้ดู จนธูปดับนะคะ อ่า เราจะสังเกตได้ว่า มันจะไม่ไหม้นะคะ มันจะไม่เป็นรู ซึ่งแตกต่างจากอีกผ้าหนึ่งที่ไม่ได้ลอง ไม่ได้ลองกับเหรียญห้าสิบสตางค์ซึ่งเป็นทองแดง ผ้านี้เป็นรู อีกชนิดหนึ่งไม่เป็นรู สรุปผลการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนแรกธูปเพียงหนึ่งดอก ก็สามารถทำให้ผ้าไหม้เป็นรูได้โดยง่าย แต่เมื่อเราเอาเศษผ้า นี้ไปห่อกับเหรียญห้าสิบสตางค์ แล้วเอาธูปจี้ผ้าก็จะไม่ไหม้ สาเหตุเนื่องจากเพราะว่าความร้อนจากธูปนี้จะถูกเหรียญดูดเก็บไว้และเหรียญจะเป็นตัวนำความร้อนออกจากผ้า จึงทำให้อุณหภูมิของผ้าลดลง และ ความร้อนจากธูปก็ไม่สามารถที่จะทำให้เหรียญไหม้ได้ หรือคำตอบที่ว่าทำไมผ้าที่หุ้มเหรียญ ไม่ไหม้นะคะ ในการทดลองนี้ต้องใช้ผ้าหุ้มเหรียญไว้ให้แน่นดึง ดึงไว้ให้แน่นนะคะ แล้วก็ทดลองได้จะได้ผลดีมากกว่า